ตอบคำถามนะครับว่าวิทยุธรรมะสุขี กับกล่องเพลงสุขีเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ เพราะหลายท่านอาจจะยังสับสนนะครับ จริงๆก็ตามชื่อเลยนะ คือตัววิทยุธรรมะสุขี ก็จะเป็น วิทยุธรรมะที่มีธรรมะหลากหลาย เป็นธรรมะอย่างเดียวนะทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น บทสวดมนต์ บทบูชาคาถามงคล ธรรมเทศนา พวกนิทานธรรมนะครับ พวกบรรยายธรรมต่างๆ นิทานชาดก แล้วก็มีพวกเพลงธรรมะ ดนตรีบำบัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของธรรมะทั้งหมดเลย เน้นธรรมะพูดง่ายๆคือเน้นธรรมะนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังธรรมะ ส่วนกล่องเพลงสุขีก็คือ เราเห็นกล่องกล่องเพลงแพ็กเกจก็จะรู้แล้วนะว่าเขาเน้นเพลง ก็จะเป็นเพลงหลากหลายเลย คือจะเป็นเพลงทั้งลูกทุ่งลูกกรุง เพลงสตริงเก่าเพลงเพื่อชีวิตนะครับ แต่ว่าที่พิเศษคือเขาจะมีบทธรรมะไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นบทสวดหรือเทศนาธรรม ก็จะมีบางส่วนนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่า ตัว วิทยุธรรมะโดยตรงเนาะ ตัวนี้จะเน้นเพลง เพลงมีทั้งหมด สี่พัน เพลงเลย แล้วก็จะมีธรรมะเพิ่มให้ด้วย แต่ตัวเนี้ยคือธรรมะล้วนๆนะครับ ธรรมะล้วนๆเลย ฟังธรรมะเน้นๆ หลากหลายหมวดหมู่ธรรมะ โอเค คือตัวธรรมะเนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เขาเป็นรุ่นปุ่มใหญ่นะครับ ของแท้ นี่คือตัวของธรรมะนะครับ ส่วนถ้าเป็น ตัวของกล่องเพลงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หน้าตาก็จะต่างกันด้วย นี่นะฮะเพื่อความไม่สับสนนะ ว่า วิทยุธรรมะสุขีกับกล่องเพลงสุขีเนี่ยต่างกันยังไง นี่คือความแตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะแตกต่างกันด้วยเนาะเพราะว่าตัวนี้คือเพลงเขาเยอะมากๆนะครับ ก็ จะแพงกว่า นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถ ติดต่อทักแชททักคอมเมนต์มาได้นะฮะหรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง หนึ่ง เก้า ห้า สาม นะครับ ของเราเป็นลิขสิทธิ์แท้ทั้งหมดมีมอกนะครับ นี่สำคัญมากนะครับ ไฟไม่ดูดไฟไม่ช็อตนะ อ่า สินค้าตรงปก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีรับประกันหนึ่งปี มีปัญหาเคลมเครื่องเปลี่ยนเครื่องให้นะครับ ธรรมะสุขีฝากไว้ด้วยนะครับ